น้องลิจะมารีวิวของเล่นนะคะ ใช่ไหมคะ
อุ้ยมาแล้วอุ้ย
แม่ตัดให้ก่อนนะ
อุ้ยมาแล้ว อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอะไรลูก
เยอะ เยอะ ของเล่นชาบูหรือเปล่า ไม่ใช่อันนี้เธอแด้ ของเล่น
อะไรวะแทนแทนแทน แทนแทนแทนอะไรนะ ว้า
ได้จริงๆด้วย
ว
นั่นไงพี่ว่าจริง
อ่ะเต้นกันแล้ว คนดีใจทำไง ของเล่นชาบ
มันเหมือนูที่หนึ่งแหละ
นี่นะคะหนึ่งชุดจะมีอุปกรณ์ อันนี้เครื่องปรุงแล้วก็มีถาดด้วย ถาดตั้งหลายอันแน่
มีหนึ่ง
2 4 6 อัน ถาด6อัน
สองอัน โอ้โห มีหายเยอะเลย
แล้วก็มี ไม้เสียบด้วย
มีไก่
ดูสิมีไก่มีผัก
มีผัก
มีเนื้อ
มันมี ด้วย
มีลูกชิ้น ดู
มีข้าวโพด
เยอะแยะเลย
ไอ้นี่หายนี่หาย
นี่นะคะตามแบบเลยค่ะ
มีเตาให้ด้วย เยอะ โอ้โห
นะคะ
เยอะหมดเลยนี่ไงเตา
ไปหาสั่งกันได้นะคะ
ไม่จ๋าแกะหน่อย
น้องมะลิสั่งมาในราคา 200 บาทค่ะ
ไม่จ๋า แกะ หน่อย
pre-order มานานมาก
โหอันนี้ร้อนอ่ะ
เกือบเดือนเลยค่ะ 200 บาท 80 ชิ้นนะคะ ไปหาสั่งกันนะคะ บ๊ายบายกันค่ะ
บ๊ายบา
ฝากกดไลค์ก่อน
ย ไลค์
บ๊ายบายด้วยค่ะ
บ๊ายบาย